6 วิธีลดไขมันในเลือดซึ่งได้ผลดี หลังจากฟังคลิปนี้จบแล้ว คุณจะทราบคำตอบนั้นทันที แต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลาซึ่งเป็นเพจเกี่ยวกับสุขภาพ แล้วเรามาฟังกันเลยว่า เอ๊ะ ไขมันในเลือดสูงเนี่ยเราจะลดไขมันด้วย 6 วิธีที่ได้ผลนี้ทำอย่างไรมาฟังกันเลย แน่นอนเลยไม่มีใครอยากที่จะมีไขมันในเลือดสูง เพราะว่าอะไรมันเป็นโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยป่วยเป็นโรคต่างๆได้ง่ายได้ไขมันพี่ปลาบอกเลยว่าคือสารอาหารประเภทหนึ่ง ประกอบด้วย2ส่วนคือส่วนที่เป็นกลีเซอรอลและส่วนของกรดไขมัน ส่วนของกรดไขมันนี้เองเป็นตัวบอกว่าไขมันดังกล่าวเป็นไขมันอิ่มตัวหรือไม่อิ่มตัวอ้าวแล้วคำว่าไขมันอิ่มตัวหมายความว่าอย่างไรพี่ปลาแน่นอน ไขมันอิ่มตัวหมายความว่ามีความสามารถน้อยที่จะทำปฏิกิริยาโดยเฉพาะปฏิกิริยาการเกิดออกซิเดชันหรือการทำลาย ดังนั้นไขมันอิ่มตัวจึงสะสมได้ง่ายกว่าไขมันไม่อิ่มตัวพี่ปลาคะแล้วไขมันในเลือดคืออะไรเอาอีกครั้งหนึ่งดีหรือไม่ดีอย่างไร วันนี้เรามารู้จักคำว่าไขมันในเลือดกัน แล้วเราจะได้ทำความเข้าใจและรู้ว่าทำไมเราต้องลดไขมันในเลือดมาฟังกันเลยไขมันในเลือดคืออนุภาคไขมันขนาดเล็กที่ร่างกายดูดซึมจากอาหารที่เรารับประทานผ่านทางลำไส้ใหญ่ ละลายอยู่ในระบบน้ำเหลืองแต่รูปแบบที่ลอยอยู่ในเลือดนั้นจะเป็นรูปแบบที่ละลายน้ำได้ดีขึ้นทำไมเหรอก็เนื่องจากถูกหุ้มด้วยโปรตีนซึ่งมีหลายขนาดและชนิดแบ่งออกเป็นไขมันในเลือดได้3ชนิดดังนี้ 1. VLDL คือ Very Low Density Lipoprotein 2. LDL Low Density Lipoprotein หรือไขมันเลว 3. HDL High Density Lipoprotein หรือไขมันดีอ้าวเรารู้แล้วว่ามันมีไขมันชนิดไหนบ้างแล้วเรามาดูเลยว่าไขมันแต่ละชนิดมันเป็นอย่างไรเราจะได้รู้ว่าอ้าวเราต้องลดไขมันลดอย่างไรมาฟังกันเลยแน่นอนไขมันในเลือดซึ่ง3ชนิดนี้ภายในบรรจุคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในปริมาณที่แตกต่างกัน และภายนอกก็ถูกหุ้มได้ด้วยโปรตีนที่แตกต่างกัน โดย LDL เป็นไขมันชนิดที่มีปริมาณไตรกลีเซอไรด์สูงสามารถเกาะตามผนังหลอดเลือดจนเกิดเป็นเส้นเลือดอุดตันได้ส่วน HDL จะมีความสามารถในการจับ LDL กลับมาที่ตับ เพื่อทำลายไตรกลีเซอไรด์ที่บรรจุใน LDL นั่นเอง โอ้โหไขมันในเลือดมีหลายชนิดดังกล่าวไปแล้ว ดังนั้นพี่ปลาอยากจะบอกว่าการที่เราพิจารณาว่ามีไขมันในเลือดจะดีหรือไม่ดีมากหรือน้อยอย่างไร เราต้องพิจารณาที่ระดับคอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์ ร่วมด้วยโดยระดับคอเลสเตอรอลที่หลายคนได้ยินกันบ่อยมักหมายถึงปริมาณคอเลสเตอรอลรวมทั้งหมดที่สร้างมาจากตับ ซึ่งหมายถึงคอเลสเตอรอลที่บรรจุใน VLDL LDL และ HDL ทั้งหมดที่มีในเลือด จากนั้นต้องไปดูว่าค่า LDL และ HDL ตัวไหนสูงหรือต่ำเมื่อเทียบกับค่าปกติ พี่ปายกตัวอย่างเลย เช่น หากคอเลสเตอรอลสูง แต่ LDL ปกติ ส่วน HDL สูงก็เป็นเรื่องที่ดี แต่หาก LDL สูง อันนี้สำคัญเลย LDL คือไขมันตัวที่ไม่ดี แต่ HDL ต่ำ อาจจำเป็นต้องเข้ารับการรักษา ส่วนค่าไตรกลีเซอไรด์นั้นเป็นตัวสำคัญที่จะบ่งบอกถึงภาวะอะไรเหรอคะ ภาวะไขมันในเลือดสูง เพราะอะไร เพราะเป็นผลจากการที่เรารับประทานอาหารโดยตรง เพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารสำคัญมาก ถ้าเราเลือกรับประทานอาหารที่ดี ถ้าเราเลือกรับประทานอาหารที่ถูกต้อง ภาวะไขมันในเลือดสูงก็จะไม่เกิดขึ้น มาฟังกันเลย แน่นอน หากเรารับประทานอาหารประเภทไขมันลดลง ค่าไตรกลีเซอไรด์ก็จะลดลงด้วย อย่างไรก็ตาม พี่ปลาบอกเลย ไม่มีวิธีใดที่จะเลือกกำจัดไขมันเฉพาะบางชนิดออกจากร่างกายได้จำเป็นที่จะต้องลดสารตั้งต้นของไขมันทั้งหมด หรือเพิ่มการสลายไขมันที่เข้าสู่ร่างกายให้มีปริมาณลดลง คราวนี้เรามาดูเลย 6 วิธีที่จะลดไขมันที่ได้ผลทำอย่างไรมาฟังกันเลย แน่นอนเลย 1. เลือกรับประทานอาหารประเภทไขมันไม่อิ่มตัวแทน ไขมันอิ่มตัว เนื่องจากไขมันไม่อิ่มตัวจะถูกเผาผลาญมากกว่าทำให้ลดการสะสมไขมันในร่างกาย ไขมันไม่อิ่มตัวได้แก่แซลมอน อะโวคาโด น้ำมันมะกอก และธัญพืชทุกชนิด ปริมาณที่ควรรับประทานคือแซลมอนวันละ 3 ขีด น้ำมันมะกอกวันละ 5 ช้อนโต๊ะ ธัญพืชวันละ 1 กำมือ 2. พี่ปาอยากจะบอกเลยว่าเราต้องรับประทานอาหารที่มีกากใยสูงและก็ดื่มน้ำมากๆ เนื่องจากอาหารที่มีกากใยและน้ำจะช่วยเพิ่มการขับถ่ายทำให้ระยะเวลาที่ไขมันจากลำไส้จะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดน้อยลง 3. ออกกำลังกาย โอ้โห ออกกำลังกายนี่คือยาวิเศษ ยาวิเศษ การออกกำลังกายจะมีผลที่ดีมากๆ ออกกำลังกายประเภทแอโรบิก ซึ่งหมายถึงการออกกำลังกายให้หัวใจเต้นมากกว่า100 ครั้งต่อนาที เป็นเวลาอย่างน้อย 15 นาที ต่อเนื่องกัน นับเป็น 1 เซต ออกกำลังกายแบบนี้ครั้งละ 2-3 เซตต่อวัน เนื่องจากการออกกำลังกายแบบนี้เป็นการออกกำลังกายที่เร่งการเผาผลาญและนำพลังงานมาใช้ได้มากที่สุด เพราะว่าเร่งการทำงานของหัวใจ เพราะหัวใจเป็นอวัยวะที่ใช้พลังงานเยอะที่สุดในร่างกาย ทั้งนี้จะทำให้ร่างกายต้องสลายไขมันมาเป็นพลังงานมากขึ้น การออกกำลังกายเช่นนี้ควรออกวันละ 30-45 นาที ประมาณ 5 วันต่อสัปดาห์ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีเราต้องสร้างเวลา ถ้าเราไม่มีเวลาเราต้องแบ่งเวลา เพราะการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีต่อร่างกายของเรา แน่นอนการออกกำลังกายแบบแอโรบิกกระตุ้นการสร้างไขมันชนิด HDL ไขมันดี ในร่างกายให้มีปริมาณมากขึ้นทำให้ไปช่วยดึง LDL ไขมันเลว กลับไปทำลายที่ตับแทนทำให้ลดปริมาณไตรกลีเซอไรด์ได้ 2. ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่พอเหมาะหรือถ้าหลีกเลี่ยงได้จะเป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะว่าการที่เราดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เราก็ต้องระมัดระวัง 5. สำคัญมากๆ หยุดสูบบุหรี่ หลายคนสูบบุหรี่แล้วเกิดผลเสียกับร่างกายมาก เพราะอะไรหรือเพราะบุหรี่ไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์กับร่างกาย ซึ่งเราจะพบว่าจากการศึกษาหลายแห่ง การสูบบุหรี่จะทำให้ความสามารถในการเพิ่ม HDL ไขมันดีลดลง ซึ่งเมื่อหยุดการสูบบุหรี่ปริมาณ HDL หรือไขมันดีเพิ่มขึ้น โดยปัจจุบันนี้กลไกที่ทำให้เพิ่มขึ้นนั้นยังไม่แน่ชัด นอกจากนี้บุหรี่ยังเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดภาวะเส้นเลือดแข็งตัวจากการสะสมของ LDL ได้มากขึ้นอีกด้วย ข้อที่ 6 เราต้องรับประทานอาหาร เรียกว่ามีการรับประทานอาหารในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง โดยเฉพาะอย่ารับประทานอาหารจุบจิบ การที่เรารับประทานอาหารตลอดเวลามันจะเกิดการสะสมของอาหาร ซึ่งถ้าอาหารที่เราร่างกายไม่สามารถย่อยสลายได้หมด อาจจะแปรเปลี่ยนเป็นไขมันได้ยกตัวอย่างการรับประทานอาหารแบบ IF ก็คือจะรับประทานอาหารเฉพาะช่วงเวลา 8-16 นาฬิกา แล้วหลังจากนั้นก็งดอาหารทุกประเภทยกเว้นน้ำเปล่า การทำแบบนี้เป็นการกระตุ้นให้ร่างกายนำสารอาหารที่สะสมไว้ รวมถึงสารอาหารจำพวกไขมันมาใช้ในช่วงที่อดอาหาร แต่ในกรณีต่างๆ ไม่ว่าเราจะทำวิธีใดก็ตาม เราต้องคำนึงถึงสิ่งที่จะเกิดประโยชน์กับร่างกายและไม่เกิดอันตราย ในกรณีคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวาน หรือกรณีคนไข้ที่อดอาหารไม่ได้ เราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่เราจะเว้นช่วงอาหารด้วย และที่สำคัญ 6 วิธีนี้สามารถนำไปใช้แล้วทำให้เกิดประโยชน์กับร่างกาย และแบ่งปันให้กับคนที่เรารักหรือคนที่เราหวังดี เพื่อที่เราจะลดไขมันในเลือดกัน อย่าลืมแชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีกัน แล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา ซึ่งเป็นเพจสุขภาพ แล้วก็ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา Youtuber เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber ซึ่งเป็นเพจเกี่ยวกับการทำ YouTube ถ้ามีข้อสงสัยใดๆถามได้ และอย่าลืมดูแลสุขภาพของเราด้วยกัน เพื่อเตรียมโตเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกับพี่ปลา พี่ปลาเป็นกำลังใจให้เสมอ ลุยพันเอ็ก